ความโหวตนายกด้วยแล้วก็ถูกศาลหยุดปฏิบัติสั่งปฏิบัติหน้าที่เนี่ยฮะมันมีขั้นตอนกฎหมายอะไรที่ จะขวางไม่ให้มีการทูลเกล้าหรือเปล่าฮะตาม
ปกติการที่จะแต่งตั้งตำแหน่งใดก็ตามเนี่ยเป็นพระราชอำนาจ
ครับ
ซึ่งก็ในกรณีที่แต่งตั้งข้าราชการประจำผู้ศึกษาอัยการอธิบดี หรือแม้แต่ขอประทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อะไรเนี่ยได้มีข้อตกลงกับสำนักพระราชวังมาสองสามปีแล้วว่าให้ตรวจขันตรวจให้มันเข้มงวดกวดขัน แล้วก็ถ้ามีก็ให้กราบบังคมทูลขึ้นไปว่ามีเหตุอย่างนี้อยู่ แล้วจะโปรดเกล้ายังไงก็แล้วแต่ ก็คำตอบเดียวเป็นคำตอบเดียวกัน กับทุก
ถ้าเป็นกรณี กรณีนายกก็เป็นหลักหลักเดียวกันใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
แล้วมันจะมีกฎหมายล็อกล็อกไม่ก็ไม่กฎหมายไม่บังคับหรือเป็นเรื่องจารีตประเพณีอาจารย์
คือเมื่อโปรดเกล้าเป็นพระราชอำนาจเราเราก็ไม่ต้องมาสงสัยอะไรแล้วแต่เราจะต้องกราบบังคมทูลขึ้นไปว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วแล้วในขั้นตอนนั้นระหว่างมีคดีอย่างเงี้ย มีการโหวตเนี่ย
แล้วก็ผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยคือผู้รับสนองพระราชโองการ
มันควรระงับ นายก
ไม่ใช่ประธานสภา เป็นผู้รับสนองไม่งั้นจะรับสนองทำไม การรับสนองก็คือการรับผิดชอบแทนว่า ขอเดชะสิ่งที่ทูลเกล้าถวายไปนี้ถูกต้องครับพระเจ้าตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ก็ขอรับผิดชอบอย่างนั้น
ก็แปลว่าความรับผิดชอบของรัฐสภาก็ต้องดูด้วยว่าเงื่อนไขการ
เหมือน เหมือนกับสมัยก่อนเนี่ยสภาบวชกันเอาคุณสมบูรณ์ละหงเป็นนายก คุณอาทิตย์อุไรรัตน์ประธานไปกราบบังคมทูลถวายชื่อ คุณอนันต์ปันยารชุน คุณอาทิตย์ก็รับผิดชอบไป
ก็แปลว่าถ้าเกิดจะมีวาระเรื่องการโหวตนายก ประธานสภาก็ต้องรับผิดชอบด้วยถ้าเกิดกล้ากล้าเปิด
เพราะฉะนั้นประธานก็ต้องดูแลให้มันถูกต้องให้ดี ถ้าจะต้องเบรกอะไรก็เบรกซะในชั้นประธานน่ะ
อาจารย์ฮะกรณีถ้าใครถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ชื่อนั้นจะเอาไปโหวตเป็นนายกได้ไหมฮะ
ไม่ได้
แม้จะคดีไม่สิ้นสุดเนี่ยครับก็
อ่าไม่ได้ไม่ได้เมื่อหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วมันก็ไม่ก็เข้าไปทำหน้าที่ไม่ได้ แล้วไปตั้งทำไม
อืม แต่เหมือนครั้งที่แล้วเหมือนคุณธนาธรก็ถูกให้ปฏิบัติไอ้หยุดปฏิบัติหน้าที่ทำไมมีการเสนอเข้าไปได้
เสนอเขาไปไปไปทำอะไร
เสนอโหวตนายกนะฮะตอนนั้นที่พรรค
ผมเข้าใจว่ามีคนมาบอกกับผมว่า หยุดปฏิบัติหน้าที่สองสามวันหลังจากโหวตนายก
อ๋อ
โหวตนายกไปก่อนสักสองวันอะไรเนี่ย
แต่ถ้าถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วไม่สามารถ
ชื่อนั้นไม่เสนอเข้าไปแล้ว
โอเคครับผม
แต่ปกติศาลเขาก็จะไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เร็วเกินไป มันต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะ
แต่มันมีเรื่องหนึ่งห้าหนึ่งนะฮะก็ไม่รู้ว่ากกตจะฟ้องหรือเปล่าด้วย
อืม
ก็ไม่รู้ถ้าฟ้องไปก็ศาลก็ต้องใช้เวลาพิเคราะห์นานพอสมควรเหมือนกัน
หนึ่งห้าหนึ่งนี่ไปทางศาลอาญาอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ไปศาลอาญา
อ๋อก็มันก็ผ่านตำรวจอัยการ
ถ้าถ้าไปศาลอาญานี่ไม่ไม่มีการเรื่องหยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่หนึ่งห้าหนึ่งมันเป็นที่มาของของของทุกเรื่อง ถูกต้องแล้วที่ drop เรื่องอื่นเสียให้หมด แล้วก็เหลือหนึ่งห้าหนึ่งเพราะว่าพอหนึ่งห้าหนึ่งเปรี้ยงออกมาแล้วเนี่ย มันคลุมหมดทุกอย่างเลย
อาจารย์ฮะ
แต่หนึ่งห้าหนึ่งมันนาน
แต่แม่นานกระบวนการยุติธรรมปกติ
กรณีเนี้ยฮะถ้าเหมือนสสเข้าชื่อกันห้าสิบคนสามารถเอาเรื่องหนึ่งห้าหนึ่งไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ไหมฮะ
เขาเขาเขาไม่ใช้หนึ่งห้าหนึ่งเขาใช้อันอื่น
แปดสอง ไอ้แปดสองอยู่
ใช้อันอื่น
ไอ้ไอ้แปดสองนี่คือมันได้เฉพาะสสอย่างเดียวป่ะหรือสวได้ด้วยครับ
เอ่อสสสหนึ่งในสิบสสก็ห้าสิบสวยี่ห้า
สวสามารถมาตรวจสอบสสได้ใช่ป่ะครับ
อืม
ได้ได้
แล้วรวมทั้งกกตเองก็
ตรวจสอบสสตรวจสอบสวตรวจสอบรัฐมนตรี แล้วก็กกตเองก็มีอำนาจ
กกตก็มามาพักท้าย
หนึ่งในสิบสสหนึ่งในสิบสวกกต
อืม
แล้วแล้วการยื่นเนี่ย
แต่ว่าข้อหาเวลาตั้งมันตั้งคนละอย่างกัน
การยื่นนี่คือต้องรอมีประธานสภาก่อนแล้ว หรือแค่รับรองสสครับ
ต้องมีประธานสภาก่อนเพราะยื่นต่อประธานสภา
ใช้ใช้ประธานวุฒิก่อนไม่ได้ใช่ไหม
มันก็ได้นะ เพราะเพราะว่าเป็นประธานรัฐสภา
แต่ว่าการรับรองปุ๊บเสร็จแล้วก็
แต่เขาไม่ทำกันโดยมารยาทประธานวุฒิท่านก็เก็บไว้รอประธานสภาผู้แทนอยู่ดี
สสสสมีสถานภาพวันไหนฮะวันรับรองหรือวันถวายสัตย์ครับ
สสมีสถานภาพในวันเลือกตั้ง
หมายความว่าอำนาจนะฮะอำนาจอำนาจที่จะสามารถยื่นได้
เมื่อปฏิญาณตนแล้ว เมื่อปฏิญาณตนแล้วถึงจะเข้าทำหน้าที่ได้และสมาชิกภาพเริ่มตั้งแต่วันเลือกตั้ง
โอเคครับอาจารย์
ขอบคุณครับอาจารย์
อ่าขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ไม่ไม่ไม่นอกรอบนะอืมไปส่งอย่างเดียวได้